สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 4.10 กันนะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องๆนะครับ หน้า 127 ถึง 129 นะครับ ก็เป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายของบทที่ 4 แล้วนะครับ โอเค เราไปเริ่มทำกันเลยครับ มีทั้งหมด 3 ข้อนะครับ แบบฝึกหัดนี้ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าแผนผังของบริเวณบ้านหลังหนึ่งนะครับ มีลักษณะดังรูปนะครับ เป็นรูปอะไรครับ บ้านหลังนี้เป็นรูปอะไรครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองใช่ไหมครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เสร็จแล้ว <coughs> เขาบอกว่า นะครับ ตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านก็คือตัวที่เป็นสีขาวนี้นะครับ ตัวบ้านสีขาวนะ ตัวบ้านนะครับ มีพื้นที่นะครับ 480 ตารางเมตรนะครับ และ เจ้าของบ้านนะครับ ต้องการปลูกหญ้าบริเวณรอบบ้านก็คือตัวไหนครับ ปลูกหญ้าตัวสีเขียวนั่นเองใช่ไหมครับ โดยค่าจ้างเหมาปลูกหญ้านะครับ ราคาตารางเมตรละ 150 บาท เจ้าของบ้านต้องจ่ายค่าจ้างเหมาปลูกหญ้ากี่บาทนะครับ ทีนี้ เราจะหาได้ยังไงครับว่าบ้านนะครับ ใช้ ค่าจ้างปลูกหญ้าไปกี่บาท แล้วก็ต้องหาพื้นที่ที่เป็น สีเขียวก่อนใช่ไหมครับ ทีนี้พื้นที่ที่เป็นสีเขียวนะครับ มันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมนะครับ มันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยม มันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มันต่อกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราต่อกันมันก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง แต่ทีนี้วิธีคิด ที่เราจะหานะครับ ที่เราจะหาพื้นที่สีเขียวนะครับ ให้เราหาพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็คือนี่เลยครับ ทั้งสนามหญ้าทั้งตัวบ้านนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ หาพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ลบด้วยพื้นที่นะครับของตัวบ้านนั่นเองนะครับ ลบพื้นที่ของตัวบ้านไปนะครับ เราก็จะได้พื้นที่อะไรครับ เราก็จะหักตรงนี้ออกไป เราก็จะได้พื้นที่อะไรครับ พื้นที่สนามหญ้านั่นเองนะครับ วิธีคิดแบบนี้นะครับ ทีนี้พื้นที่ทั้งหมดนะครับ หาได้ยังไงครับ พื้นที่ทั้งหมดหาได้จาก กว้างคูณยาวนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปหากว้างคูณยาวนะครับ เทียบอัตราส่วนครับเขาให้อัตราส่วนมาเท่าไหร่ครับ1เซนต่อ2เมตรนะครับ อัตราส่วนครับ1ซม ต่อ2มนะครับ กว้างเท่าไหร่ครับกว้าง ก็คือด้านนี้นะครับกว้าง10เซนนั่นเองนะครับกว้าง10เซนนะครับก็ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วย2เมตรเท่ากับ20เมตรนั่นเองนะครับ ยาวละครับ ยาวเท่าไหร่ครับยาว16ใช่ไหมครับยาว16เซนนะครับคูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วย2เมตรเท่ากับเท่าไหร่ครับ32เมตรนั่นเองนะครับ <coughs> ใช่ไหมครับ1เซนต่อ2เมตรแสดงว่ากว้าง20นะครับยาว32แล้วหาพื้นที่ทั้งหมดได้ไหมครับพื้นที่ทั้งหมดก็คือกว้างคูณยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ20คูณด้วย32นั่นเองครับได้พื้นที่ทั้งหมดเท่ากับ640หน่วยเป็น ตารางเมตรนั่นเองนะครับเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ ได้พื้นที่ทั้งหมดมาแล้วก็เอาพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยครับพื้นที่ทั้งหมดลบด้วยพื้นที่บ้านนั่นเองนะครับโจทย์บอกพื้นที่ตัวบ้านมาแล้วนะครับ480เพราะฉะนั้นน้องก็เอาพื้นที่ทั้งหมดนะครับ640นะครับลบพื้นที่ทั้งหมดนะครับ480นะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับพื้นที่เหลือก็จะเท่ากับพื้นที่สนามหญ้านั่นเองสรุปพื้นที่สนามหญ้าเท่าไหร่ครับ640ลบ480เหลือเท่าไหร่ครับ0ลบ0เหลือ0 14ลบ8เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ6นะครับ6ถูกยืนเป็น1เหลือ5 5ลบ4เหลือ1แสดงว่า พื้นที่ที่เป็น สนามหญ้านะครับ มีพื้นที่เท่าไหร่ครับ160ตาราง เมตรนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเขาหาว่า ถ้าเขาจะปลูกหญ้านะครับถ้าเขาจะปลูกหญ้าใช้ตารางเมตรละเท่าไหร่ครับ150บาททีนี้เขาหาว่าจะต้องใช้ค่าจ้างปลูกหญ้าทั้งหมดกี่บาทก็เอา พื้นที่ที่เป็นสนามหญ้านะครับ กี่ตารางเมตรครับ160ตารางเมตรใช่ไหมครับคูณด้วยจำนวนต่อตารางเมตรนะครับเท่าไหร่ครับตารางเมตรละ150บาทนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับน้องก็เอา16คูณด้วย15นั่นเองนะครับ5 6 30ใส่0ทด3 5 1 5ตัวที่3เป็น8นะครับคูณกันนะครับ แล้วก็เอา1คูณ6ได้6 1คูณ1ได้1รวมกันได้0 8 6เป็น14นะครับได้240ใช่ไหมครับได้240นะครับแล้วยังไงต่อครับอย่าลืมนะครับเราเอา16คูณ15นะครับหลัง16มี0 1ตัวหลัง15มี0 1ตัวนะครับใส่0เข้าไปอีก2ตัวนะครับ กลายเป็นเท่าไหร่ครับ 24,000 หน่วยเป็นอะไรครับ บาทนั่นเองนะครับเท่ากับเขาต้อง ใช้ค่าปลูกหญ้าเหมาจ่ายค่าจ้างปลูกหญ้านะครับทั้งหมด 24,000 บาทนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ เป็นไงครับไม่ยากเลยนะครับ ไปทำข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อที่2นะครับพ่อขับรถไปกลับระหว่างบ้านกับคุณตานะครับ เส้นทางในแผนผังนะครับถ้ารถคันนี้นะครับใช้น้ำมันโดยเฉลี่ย15กิโลเมตรต่อลิตรนะครับในการเดินทางครั้งนี้นะครับใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนั่นเองนะครับก็ต้องหาก่อนครับว่าเส้นทางจากบ้านเนี่ยครับ ไปบ้านคุณตานะครับ ใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับคือในรูปมันอาจจะเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่าในหนังสือน้องๆน่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับก็น้องก็ดูตามหนังสือไปเลยก็ได้นะครับระยะทางเขาบอกมานะครับ มีทั้งหมดเท่าไหร่บ้างครับ5เซนใช่ไหมครับบวกเท่าไหร่ครับ บวกด้วย3เซนใช่ไหมครับบวกด้วยเท่าไหร่ครับ6เซนใช่ไหมครับบวกเท่าไหร่ครับบวกด้วย4เซนใช่ไหมครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ5บวก3เป็น8ใช่ไหมครับ6บวก4เป็น10รวมกันได้18เซนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นระยะทางจาก บ้านพ่อนะครับไปบ้านคุณตานะครับยาว18เซนนั่นเองทีนี้เขาบอกอัตราส่วนมานะครับว่า1เซนใช่ไหมครับ1เซน1เซน เท่ากับกี่เมตรเท่ากับเท่าไหร่ครับ1เซนเท่ากับ5กิโลเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น18เซนใช่ไหมครับจะเท่ากับเท่าไหร่ครับก็18คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ5 5 8 40 0ตัว4 5 1 5ตัว4เป็น9เท่ากับ90แสดงว่า ระยะทางจาก บ้านพ่อนะครับไปบ้านคุณตายาวเท่าไหร่ครับ90กิโลเมตรนั่นเอง ทีนี้โจทย์ถามว่าอะไรครับเขาถามว่าถ้ารถคันนี้ใช้น้ำมันโดยเฉลี่ย15กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในการเดินทางครั้งนี้ใช้น้ำมันกี่ลิตรก็เทียบอัตราส่วนกันต่อเลยนะครับ15กิโลเมตรนะครับ ต่อเท่าไหร่ครับต่อ1ลิตรนั่นเองใช่ไหมครับ15กม.แล้วระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ครับ90กม.ใช่ไหมครับจะใช้กี่ลิตรครับก็เอา ดูนะครับ15มันคูณอะไรได้90ครับ15คูณ6นั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจำนวนลิตรก็ต้องคูณ6ด้วยใช่ไหมครับก็เอา6คูณ1ได้6หน่วยเป็นลิตรนั่นเองนะครับ ได้คำตอบแล้วครับว่าเขาใช้น้ำมันไป6ลิตรนั่นเองนะครับ ยัง <laughs> นะครับน้องอ่านโจทย์ดีๆนะครับ ผิดนะครับเพราะอะไรครับ เพราะเขาบอกว่า ไปกลับนะครับอันนี้นะครับคือไปอย่างเดียวนะครับ นี่คือไปอย่างเดียวนะครับถ้ากลับด้วยล่ะครับ ถ้ากลับด้วยน้องก็ต้องคูณ2เข้าไปนะครับไปกลับนั่นเองคูณ2แสดงว่า เขาได้ใช้ระยะทางไปกลับจาก90นะครับเป็นเท่าไหร่ครับกลับด้วยนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ ไปบวกกลับด้วยนะครับ ไปบวกกลับด้วยนะครับ อ่านโจทย์ดีๆนะครับ พี่ก็พลาดเหมือนกันนะครับ เพราะพี่ก็อ่านแล้วแต่พี่ก็ไม่ได้ดูนะครับ ลืมไปว่ามันไปกลับนะครับไปกลับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องคูณ 2 นั่นเองนะครับ คูณ 2 นะครับ จาก 90 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่ครับ 180 กม.เพราะฉะนั้นน้ำมันจะใช้ไปเท่าไหร่ครับ 12 ลิตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบนะครับ จริงๆแล้วครับ ถ้าไปอย่างเดียวนะครับ ถ้าไปอย่างเดียวก็คือ 90 นะครับ ใช้น้ำมัน 6 ลิตร แต่ไปกลับนะครับ ก็คูณ 2 เข้าไปนั่นเอง ก็เป็น 180 ต่อ 12 ลิตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ มาถึงข้อที่ 3 แล้วนะครับ ข้อที่ 3 นะครับเขาบอกว่าแผนผังลานจอดรถมีลักษณะดังรูปนะครับ บอกว่าถ้าเจ้าของลานจอดรถต้องการเทพื้นที่คอนกรีตนะครับ หนา 0.1 เมตร จะต้องใช้คอนกรีตกี่ลูกบาศก์เมตรนะครับ น้องๆเจอคำว่าลูกบาศก์เมตรนะครับ ลูกบาศก์เมตรมันเป็นการหาอะไรครับ ลูกบาศก์เมตรมันเป็นการหา ปริมาตรนั่นเองใช่ไหมครับ วิธีการหาปริมาตรทำไงครับ ใช้สูตรอะไรครับ กว้างคูณยาวนั่นเองใช่ไหมครับ แล้วก็คูณด้วยสูงนั่นเองนะครับจำได้ไหมครับว่ากว้างคูณยาวใช้หาอะไรครับ กว้างคูณยาวหาพื้นที่นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคูณสูงด้วยเป็นการหาปริมาตรนะครับตามสูตรเลยนะครับ สูตรนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วน้องจะได้เรียนเรื่องปริมาตรนะครับ ในบทที่ 9 นั่นเองนะครับ บทที่ 9 ก็คือ ของป.6 เทอม 2 นั่นเองนะครับ จะได้เรียนเรื่องปริมาตรอีกทีนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันก่อนได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แค่ขอรู้สูตรอย่างเดียว ขอรู้สูตรก่อนเลยนะครับ รู้สูตรอย่างเดียวก็พอนะครับ วิธีการหาปริมาตรก็เกิดจากการใช้สูตรนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ โจทย์บอกความหนามาความหนาคือความอะไรครับ โจทย์บอกความสูงก็คือความสูงนั่นเองนะครับ แล้วก็โจทย์ก็บอกความกว้างมานะครับ ความกว้าง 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 โดยที่ไอ้รูปนี้นะครับ มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่ใช่อะไรครับ ที่ไม่ใช่ผืนผ้านั่นเองนะครับ พี่ก็เลยทำการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็น 2 รูปนะครับ คือรูปที่ 1 รูปนี้นะครับ แล้วรูปที่ 2 คือรูปนี้นั่นเองนะครับ แบ่งเป็น 2 รูปนี่ครับ ตามที่เขียนไว้เลยนะครับ ทีนี้พอพี่แบ่งเป็น 2 รูปแล้วเดี๋ยวพี่จะหาปริมาตรความหนาของคอนกรีตแต่ละรูปนะครับ แล้วเอามาบวกกันนั่นเองนะครับรูปที่ 1 นะครับ รูปที่ 1 ก่อนเลย เขาบอกมาตราส่วนมาคือ 1 ต่อเท่าไหร่ครับ 1 ต่อ 1,000 นั่นเองใช่ไหมครับ 1 ต่อ 1,000 เพราะฉะนั้นความกว้างนะครับ ความกว้างกี่เซนครับ 3 เซนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความกว้าง3เซนนะครับพี่จะหารูปที่1ก่อนนะกว้าง3เซนนะครับกว้าง3เซนต่อเท่าไหร่ครับ1เซนต่อ 1,000 เพราะฉะนั้น3เซนต่อเท่าไหร่ครับ ต่อ 3,000 นั่นเองนะครับ ความยาวนะครับความยาว4เซนก็คือต่อ 4,000 นั่นเองนะครับต่อ 4,000 เซนนะครับหน่วยเป็นเซนนั่นเองนะครับแล้วจะแปลงให้เป็นเมตรนะครับต้องทำยังไงครับ แปลงให้เป็นเมตรโดยการ แปลงให้เป็นเมตรโดยการหารด้วยเท่าไหร่ครับ100นั่นเองนะครับ100หารด้วย 3,000 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับก็ตัด0มา2ตัวก็เหลือ30หน่วยเป็นเมตรนั่นเองนะครับ100หารด้วย 4,000 เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ40หน่วยเป็นเมตรนั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับ รูปที่1นะครับกว้างคูณยาวนะครับกว้างเท่าไหร่ครับกว้าง30กว้าง30เมตรนะครับหน่วยเป็นเมตรนะครับคูณด้วยยาวยาวเท่าไหร่ครับ40หน่วยเป็นเมตรนั่นเองสูงเท่าไหร่ครับสูงคือเนี่ยครับ สูงก็คือ 0.1 นั่นเองโจทย์บอกมานะครับ 0.1 เมตรนะครับหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันแล้วนะครับต้องแปลงให้หน่วยเป็นเมตรเหมือนกันหมดทุกอันก่อนนะครับถ้า หน่วยไม่เหมือนกันเอามาคูณกันไม่ได้นะครับพอเราแปลงเป็นหน่วยเหมือนกันแล้วนะครับได้เท่าไหร่ครับ30คูณ40ได้เท่าไหร่ครับตัวนี้30คูณ40ได้ 1,200 นะครับ 1,200 นะครับคูณด้วย 0.1 นะครับก็ลด0ไป1ตัวเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ120หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับ ได้รูปที่1แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับรูปที่2นะครับ ใช้สูตรเดียวกันเลยครับกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับกว้างเท่าไหร่ครับ กว้างคือตรงนี้ใช่ไหมครับ กว้างคือตรงนี้ใช่ไหมครับโจทย์บอกมาไหมครับไม่บอกแต่โจทย์บอกเป็นในมาว่าตรงนี้นะครับถึงตรงนี้นะครับยาวเท่าไหร่ครับยาว5นะครับแล้วนี่ครับตรงนี้ถึงตรงนี้ ตรงนี้ถึงตรงนี้เท่าไหร่ครับคือ3เพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงตรงนี้จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ2นั่นเองเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเป็น2ต่อเท่าไหร่ครับ2ต่อ 2,000 นั่นเองใช่ไหมครับ เหลือเท่าไหร่ครับก็หารด้วย100แสดงว่าด้านกว้างเหลือ20เมตรนั่นเองนะครับเขียนไปก่อนนะครับ ด้านยาวนะครับ 12.5 ต่อเท่าไหร่ครับ 12.5 12.5 ต่อเท่าไหร่ครับก็คูณด้วยพันนะครับคูณด้วยพันก็กลายเป็น 12500 นั่นเอง 12,500 เซนนั่นนะครับก็คือ 12.5 คูณ 1,000 ได้ 12,500 น้องๆคูณเป็นแล้วเนาะ ใครยังคูณไม่เป็นหรือลืมไปแล้วก็กลับไปเรียนของเก่าได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปต่อเลยนะครับเพราะฉะนั้น เอา100ไปหาร 12,500 นะครับตัดศูนย์ออกไป2ตัวเหลือเท่าไหร่ครับ125 เมตรนั่นเองนะครับเดี๋ยว120เท่ากับว่า20คูณด้วยเท่าไหร่ครับ 125 นั่นเองนะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ ความสูง 0.1 นั่นเองนะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับ 20 คูณ 0.1 ได้เท่าไหร่ครับ 20 คูณด้วย 0.1 ได้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้คูณกันได้ 2 นะครับ ตัวนี้คูณกันได้ 2 นะ แล้วก็เหลือ 2 คูณอะไรครับ คูณ 125 125 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ครับ 250 นะครับ หน่วยเป็นรบเมตร ลูกบาศก์เมตรนะครับ หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเอารูปที่1นะครับเอาปริมาตรรูปที่ 1 บวกกับปริมาตรรูปที่ 2 นะครับ ก็คือ 120 บวกเท่าไหร่ครับ บวก 250 นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ 370 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ อย่าลืมนะครับ น้องจะต้องข้อนี้นะครับ น้องจะต้องรู้ปริมาตรนะครับ แล้วก็รู้ว่า น้องจะแบ่งรูปยังไงนั่นเองนะครับ ทริคของมันคือการแบ่งเป็นรูปนะครับ รูปที่ 1 กับรูปที่ 2 แล้วน้องก็ต้องแปลงอัตราส่วนนะครับ 1 เซนนะครับ ต่อ 1,000 เซนให้เป็นเท่าไหร่ครับ ให้เป็นเมตรได้นั่นเองนะครับ เนี่ยเป็นเมตรได้แล้วน้องก็จะได้คำตอบออกมาแล้วครับ แล้วก็เอาคูณกันคูณทศนิยมกันธรรมดานั่นเองนะครับ แล้วก็บวกกันนะครับ เป็นไงบ้างครับข้อนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับแบบฝึกหัด บทที่ 4 แบบฝึกหัดที่ 4.10 และแบบฝึกหัดบทที่ 4 นั่นเองนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ คิดว่าตัวเองนะครับคล่องแล้วนะครับ ก็ ไปเรียนต่อบทที่ 5 ได้เลยนะครับ บทที่ 5 คือเรื่องแบบรูปนะครับ คลิปหน้าเราเจอกันนะครับ บทที่ 5 แต่ก่อนที่จะถึงบทที่ 5 นะครับ หลังจากคลิปนี้นะครับ พี่จะมีแบบฝึกหัดเรื่อง ร้อยละนะครับ เป็นแบบฝึกหัดเรื่องร้อยละนะครับ มาให้น้องฝึกทำเพิ่มอีกนะครับ มีประมาณ100 กว่าข้อนะครับ ก็พี่ก็จะแบ่งเป็น part ให้นะครับ ก็ประมาณเกือบ 10 part ได้นะครับ ก็รวมๆกันนะครับ part หนึ่งก็ประมาณ 5-6 ข้อ 6-7 ข้อนะครับ ก็เป็นการฝึกทำร้อยละนั่นเองให้คล่องๆนะครับ ให้ชำนาญนะครับ ใครยังไม่คล่องไม่ชำนาญนะครับ ไปฝึกทำเพิ่มกับพี่ได้ครับ พี่มี แบบฝึกหัดให้ทำอีกนะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือเรียนของน้องนะครับ ก็พี่ก็ไปหยิบยืมมาจากคนอื่นนะครับ แล้วก็มาฝึกแล้วก็มาสอนให้น้องทำนะครับ ส่วนใครที่คล่องแล้วนะครับ คิดว่า ฉันทำได้แล้วก็ น้องก็ไปเรียนบทที่ 5 ต่อเลย โอเค ถ้างั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทที่ 5 หรือเป็นแบบฝึกหัดร้อยละในบทที่ 4 นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ